อ้าวคุณโดมนี่คุณเป็นเด็กบอร์ดตัวจริงใช่ไหม
ครับ <laughs> พอได้เดี๋ยวแต่ก่อนนี้ของจริงเลยฮะ
ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเลยใช่
อายุเท่าไหร่ที่เริ่ม
12เลย แต่เล่นเป็นแบบเป็น trick นะเป็น street เนี่ยครับใช่
ก่อนนี้จะบอร์ดมันจะเล็กๆกันเนาะ
บอร์ดมันจะเล็กๆ แล้วก็ flip ไป flip มา ollie โดดอะไรเงี้ยใช่
เพื่อนๆก็เล่นก็เลยแจมด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
เล่นกันหมดแจมกันหมดใช่ครับ
เล่นทุกวันไหมตอนนั้น
เล่นอุ้ยจริงจังเล่นอยู่เป็น10ปีครับแมทเล่นทุกวันเล่นทุกวันใช่ใช่เล่นแบบไปแข่งเลยนะตอนนั้นนะแข่งด้วยแข่งด้วย
แข่งเลยเหรอ คือแข่งเป็น trick
แข่ง trick แข่งโดดลง ramp มี grind พวก step อะไรเงี้ยใช่ขึ้นไป grind อะไรเงี้ยเลย
โหดอ่ะมีล้มมีเจ็บมีอะไรแน่นอน
ใช่แต่ตอนนั้นมันเด็กนะพอเด็กมันก็
ฟื้นเร็ว
ฟื้นเร็วฟื้นเร็วเดี๋ยวนี้นี่น่าจะ
หนักสุดมีอะไรบ้างตอนนั้นแขนหักขาหักมีไหม
โอ้เยอะมีซี่โครงหักด้วยซี่โครงซี่สุดท้ายเนี่ยหักใช่ แต่ว่าปัจจุบันก็เลยหันมาเป็นเซิร์ฟสเก็ตเพราะผมรู้สึกว่า
เซิร์ฟสเก็ตนี่มันก็เพิ่งมีมาไม่กี่ปีเนาะ
ใช่ใช่แล้วมันก็ได้ออกกำลังกายยังทำให้เราได้เล่นสเก็ตแบบที่เราชอบ แต่ว่าก็ไม่ต้องโหดเกินถึงขนาดที่ คนในวัยเรามันจะไม่ไหวอะไรเงี้ยใช่
ไอ้พวกนี้มันเล่นท่าได้ไหมจริงๆแล้ว
จริงๆ เดี๋ยวนี้มันมีพวกไฮบริดใช่ไหมฮะ นักสเก็ตไทยเนี่ยแหละใช้เซิร์ฟสเก็ตแต่เล่น trick เป็นแบบ street เขาเรียกพวกไฮบริด
เอาเลยไหนขอดูฟอร์มหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ฮะได้